ครับและนี่ก็คือสถานีสือเฟิ่นนะครับ เอ่อเมื่อกี้ก็ออกมาจากสถานีก็ยังงงๆอยู่กับสถานที่ <laughs> นั่งนั่งจิ้ม Google Map ดูตั้งนานนะฮะก็ ก็ได้ทางก็ได้ที่ก็มาครับ หรือว่าอะไรนะครับผมตั้งใจว่าจะมาพักผ่อนมาชมเที่ยวธรรมชาติอย่างที่ ใจตั้งใจไว้นะครับก็เลยจิ้ม Google Map ลงมาที่นี่นะฮะ ก็สมดังตั้งใจครับมันเป็นธรรมชาติลึกๆนะครับ เป็นเหมือนเมืองเก่าโบราณนะครับ เอ่อตรงนี้ก็ คงจะต้องเดินไปเรื่อยๆครับตรงที่ว่าจะมีคนเยอะๆนะฮะดูว่าเขาทำอะไรกัน อ่ะ ร้านอาหารเยอะแยะครับตอนนี้ยัง ยังไม่หิวนะครับผมว่าจะเดินหาถ่ายรูปไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหิวเมื่อไหร่ก็จะแวะมา เออ โอ้โห ร้านขายของขวัญของกิฟต์ช็อปเยอะแยะ มีแต่ของสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยฮะเนี่ยถ้า คุณถ้าเป็นผู้หญิงมานี่จะชอบมากเลยนะ เป็นของเจลิก จิกลิกจอกหลอกนะ สวยมากครับโอ้โห เดี๋ยวผมจะไปดูว่า โอ้นี่เป็นทางรถไฟนะครับเป็นทางรถไฟที่เรามาเมื่อกี้เนี่ยครับเนี่ย ทางรถไฟที่เรานั่งมาเมื่อกี้นะ เออ ก็เหมือน ดูไปแล้วเหมือนตลาดร่มหุบ นะ <laughs> คนก็มาทำอะไรเยอะแยะกันนี่ในทางรถไฟจริงๆนะทางที่เรานั่งมาเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ต่างกับ ทางรถไฟ เอ่อร่มหุบแถวบ้านเรานะฮะ เออ เดี๋ยวไปดูว่าข้างในมีอะไร จริงๆเลยฮะ อะไรไม่ อย่าบอกว่าว่าเป็นในนั่นนะเป็นอะไรนะ โคมไฟอะ เออสงสัยว่ะ อ๋อเป็นโคมไฟจริงๆด้วยครับ อ๋อเป็นโคมไฟจริงๆด้วย อ๋อ不好意思 <laughs> 不好意思ซิมขามา อ๋อ不好意思อ๋อ อ๋อให้เขียนด้วยอ๋อให้เขียนแล้วไปถ่ายรูปฮะใช่ไหม เออเขาเขียนเสร็จ พอเพ้นเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปกันในกลางสถานีรถไฟคือมันเหมือนกับบอกว่าเออฉันมาถึงที่นี่แล้วนะเออ อ๋อ วันนี้เดินเที่ยวจริงๆเลยนะเนี่ยเดิน ไม่รู้จุดหมายปลายทางกันอ๋อ ไคลแม็กซ์ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ เขามาถ่ายทางรถไฟด้วย เออ เดี๋ยวดูดูดู เขามาถ่ายรูปทางรถไฟ ดูหน่อย การเดินทางของผมวันนี้นะครับ จะออกมาตรงทางที่จะไปดูไอ้ ดูน้ำตกนะครับก็มีน้ำตกใน Google Map ผมจิ้มดูไปแล้วดูน้ำตกสวยงามมากแต่รู้สึกว่าจะเดินประมาณสัก เป็นกิโลเลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูน้ำตกกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ